หลายๆท่านคงรู้จักกับ เกอทูเด้ ฟอล์กเทล Celebes Rainbow กันมาแล้วนะครับ วันนี้จะมาพามารู้จักกับญาติใกล้ชิดอีกสายพันธุ์หนึ่งของพวกเขานั่นก็คือ เรนโบว์ซิกนิเฟอร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ Sakana san นะครับ วันนี้จะมาพาทุกท่านไปรู้จักกับ ปลาเรนโบว์ซิกนิเฟอร์นะครับ ปลาเรนโบว์ซิกนิเฟอร์นะครับ เป็นปลาสวยงามมาจากออสเตรเลียนะครับ ตัวผู้จะมีสีนะครับ ส่วนตัวเมียก็คือตัวที่เห็นเนี่ยนะครับ ตัวที่กล้องโฟกัสอยู่นี่แหละ ตัวที่จืดๆนี่แหละครับ ไม่มีสีอะไร ส่วนตัวผู้ก็จะมีสีส้ม มีคลิป ดำที่ครีบนะครับ แล้วก็ครีบอกนะครับ หรือที่เราเรียกว่าหู กันเนี่ยนะฮะ ก็จะมีสีดำนะฮะ เรนโบว์ซิกนิเฟอร์นะครับ ถูกค้นพบครั้งแรก แถวแถวนอกเมืองซิดนีย์นะครับ รัฐนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียนะครับ signifer นะครับ พบได้ตลอดชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียเลย ตั้งแต่คาบสมุทรเคปยอร์กของนอร์เทิร์นควีนแลนด์นะครับ ถึงทะเลสาบเมริมบูลาทางตอนใต้ของรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับ ซึ่งเป็นที่ที่เกือบจะติดกับพรมแดนของรัฐวิกตอเรียแล้วนะครับ ในแต่ละแหล่งนะครับ มันจะมีสีสันรูปทรงที่ต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดยปกตินะครับ signifer นะครับ จะพบในแหล่งน้ำไม่ห่างจากทะเลประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ โดยพบได้แม้กระทั่งในป่าชายเลนเลยนะครับ หรือที่ที่น้ำทะเลมันหนุนถึง ส่วนในน้ำจืดนะฮะ พบได้ตั้งแต่ในบึงน้ำจนถึงลำธารในป่าทึบเลยนะฮะ อาศัยได้อยู่ทั้งลำธารน้ำใสไปจนถึงบึงน้ำสีชานะครับ ที่เหมือนกับพวกป่าพุนะครับ ซึ่งมี พี เอช ต่ำถึง ห้าจุดห้า ดูสิ มันอยู่ได้หลากหลายมากเลยนะ สภาพแวดล้อมของมัน ขนาดนะครับ ประมาณ สามจุดห้า เซนถึง เจ็ด เซนนะฮะ ในที่เลี้ยงนะฮะ เลี้ยงให้ได้ สี่ถึงห้า เซนเนี่ย โคตรเก่งแล้ว ขอบอกเลยนะฮะ ตู้ที่เหมาะสมกับการเลี้ยง signifer นะครับ เป็นตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ควรระวังเรื่องการกระโดดด้วยนะครับ เพราะว่าเรนโบว์พวกนี้ มีทักษะการกระโดดออกนอกตู้นะฮะ เราไม่ควรจะเติมน้ำปริ่มขอบตู้นะฮะ หรือเราก็ควรจะมีพืชที่มันโล้น้ำนะครับ หรือว่าพืชลอยน้ำไว้สักนิดนึง ให้เขารู้สึกปลอดภัยและไม่ตกใจเวลาที่เราเดินผ่านนะฮะ ในที่เลี้ยงนะครับจะมีพฤติกรรมพองใส่กันอย่างที่ท่านเห็นในคลิปนี้นะฮะซึ่งตัวผู้เขาก็จะพองใส่กัน ขู่กันเหมือนปลากัดนะฮะ ซึ่งเราก็ควรจะต้องซื้อตัวเมียไปด้วยนะครับ เขาจะได้มาพองใส่กันการพองใส่กันนี่ไม่ใช่แค่การทะเลาะต่อสู้กันนะฮะก็เป็นการแบบ แสดงอาณาเขตกันเฉยๆนะฮะไม่ได้ถึงขั้นที่จะเอาให้ถึงตายหรือเลือดตกยางออกนะครับก็ เป็นปกติของตระกูล pseudomugil นะฮะ ที่มันจะพองใส่กันอย่างนี้ซึ่งเป็นจังหวะของปลาชนิดเนี้ยสกุลเนี้ยที่มันสวยที่สุดแล้วคือตอนที่มันพองใส่กันฉะนั้นไม่เป็นไรครับถ้าเขาจะไล่กันนิดๆหน่อยๆพองใส่กันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะฮะ ก็อย่าลืมใส่ตัวเมียไปด้วยนะครับเขาจะได้มีโมเมนต์สวยๆงามๆแบบนี้ให้เราได้ดูกัน อาหารที่ควรจะให้นะครับแนะนำว่าเป็นอาหารเม็ดคุณภาพดีๆ ดีที่สุดนะครับ ที่มันเล็กพอๆกับปากเขานะครับไม่ต้องใหญ่กว่าเพราะเดี๋ยวเขาจะกินไม่ได้ หรือถ้าอยากจะให้อาหารสดนะครับก็แนะนำแค่หนอนแดงแช่แข็งอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยแนะนำ เนื่องจากว่าปลาชนิดเนี้ย มันอาศัยอยู่ได้ ในน้ำกร่อยและน้ำทะเลนะฮะ ไรทะเลบางทีอาจจะพาโรคบางอย่างมาให้ได้ฉะนั้น ถ้าล้างไม่สะอาดจริงๆเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับไม่ไม่แนะนำให้เอาให้กินนะครับเพราะว่าปลาชนิดนี้เขาอยู่ในน้ำทะเลหนุนถึงได้นะฮะ อาจจะติดโรคอะไรจากไรทะเลบางอย่างที่แบบที่มันแพร่ในปลาทะเลได้ เพราะผมเป็นคนที่เลี้ยงปลาทะเลอยู่แล้วก็พอรู้อยู่ว่าไรทะเลถ้าให้ปลาทะเลนี่ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ การเพาะพันธุ์นะครับก็เหมือนพวกเรนโบว์ทั่วๆไปนะครับ ชอบมอส ชอบพืชน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปไข่ในนั้น แต่ signifer นี่ผมยังไม่เคยเพาะพันธุ์สำเร็จนะครับ ส่วนมากจะเพาะพวกเซเลเบสกับพวกเรนโบว์สองสีได้มากกว่า แต่พวกนี้ถ้าถามว่าคุ้มที่จะทำไหม ขอบอกเลยว่าไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าลูกเขาก็น้อย ตัวก็เล็ก แถมกว่าจะเลี้ยงโตนี่ก็นานอยู่พอสมควรถ้าจะทำนี่จะต้องทำแบบโรงเรือนแบบใหญ่มากเลยอะแล้วปล่อยหลายๆคู่อะถึงจะคุ้มนะฮะ ก็เขาก็จะไปไข่ในมอสในพืชน้ำนั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวก็เป็นตัวนะฮะ เพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันชอบอยู่เย็น อยู่ได้แต่สิบห้าองศาเลยนะอย่างที่สังเกตคือ เขาถูกค้นพบได้ถึงเกือบถึงรัฐวิกตอเรียนะรัฐวิกตอเรียนี่คืออยู่ใต้สุดของออสเตรเลียนะอยู่เส้น อยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรลงไปจนเกือบถึงเส้นขั้วโลกใต้แล้วอ่ะ สองเส้นสุดท้ายแล้วอ่ะอากาศมันเย็นไงมันเลยอยู่ได้ถึงสิบห้าองศาถึงยี่สิบเอ็ดองศา เพราะว่ามันก็ไม่ได้ ขึ้นมาถึงรัฐนอร์ทควีนแลนด์จนแบบสุดปลายไอ้นี่นะ มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็มันก็ชอบความเย็นอยู่นะฮะ แต่ก็ถ้าอุณหภูมิเมืองไทยปกติก็คิดว่าอยู่ได้แหละ ถ้าตู้ไม้น้ำทั่วๆไปนะ ก็มีแบบ พัดลมเป่าบ้างนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็เป็นปลาที่ไม่ซีเรียสเรื่อง พี เอช ฉะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ก็ไม่มีปัญหาเขานะ คือมันจะต่ำไปนิดนึงเขาก็ไม่กลัวนะ เพราะว่า ในธรรมชาตินี่เขาก็สามารถพบได้ในน้ำสีชานะฮะ ที่มีเทนนินเยอะๆ ที่มีขอนไม้ กับพวกอะไรนะ ใบหูกว้างตกเยอะๆ อะไรเงี้ย ใบไม้ตกพื้นน้ำเยอะๆ เขาก็อยู่ได้นะฮะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าจะเลี้ยงในตู้ไม้น้ำ ก็สวยงามอีกแบบนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าพวกเรนโบว์พวกนี้ไม่ใช่ปลาฝูงนะ มันเหมาะจะเป็นปลาแบบ จุดเด่นอะของตู้อะ สี่ห้าตัวอย่างเงี้ย มีเลี้ยงไว้ เรียกดึงดูดสายตาของคนนะฮะ ไม่ใช่ปลาฝูงนะครับ แนะนำไว้ก่อน บอกไว้ก่อนเลย ก็เป็นปลาสวยงามชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ปกติคนจะไม่ค่อยสนใจนะฮะ เพราะว่ามาถึงสีมันจะซีดอยู่ คนก็เลยยังไม่ซื้อ พอมันขายหมดเท่าไหร่เท่านั้นแหละ คนนี่อยากได้กันเลย หรือพอเราถ่ายรูปลงปุ๊บเนี่ย จะมีแต่คนมาถาม ปลาอะไรปลาอะไรสวยจัง นั่นแหละมามันเพียบเลย แต่ตอนมันมาขายนะไม่มีใครสนใจนะ ดู ดูแล้วก็สงสารมันเหมือนกันนะครับ ปลานี่มันไม่ได้ค่อยมาขายบ่อยๆด้วยนะ ถ้าใครอยากได้ก็รีบจับจองกันไว้นะครับ ช่วงนี้เห็นมาขายอยู่นะครับ ก็รีบๆซื้อหากันเอาไว้นะครับ หายากกว่า ฟอล์กเทล กับพวก เกอทูเด้ เยอะครับ แล้วก็สวยไม่แพ้กันครับ สีเหมือนบุษราคัมเลยครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ